Mister City Mister City หกสิบ
Yes, I'm so very proud.
ปลา six hundred บาท per month
เฮ้ย ลงเออที่มันยกโด่งกันน่าเกลียด เอารวมดีกว่า
มันแข็งเลยอ้วน มันแข็งเกินไปอ่ะ
มันแข็งไป มันไม่ค่อยมีแบบนี้
ท่านสื่อมวลชนพร้อมไหมครับ
เดี๋ยวรอ นี่ไม่ใส่หน้ากากยังตับอยู่
ครับกราบเรียนท่านสื่อมวลชนที่เคารพครับ พรรคฝ่ายค้านร่วมได้ทำการประชุม ในหลาย ยติด้วยกัน มี ข้อที่เห็น พ้องต้องกันก็เป็นจำนวนพอสมควรนะครับ ก็ในรายละเอียดเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ท่าน เลขาธิการท่านประเสริฐ ได้เป็นผู้แถลงขอเชิญท่านเลขานะครับ
ครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านวันนี้ได้มีการประชุมเรื่อง ญัตติการแก้ไขร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยมีสาระสำคัญ ในสามประเด็นดังนี้นะครับ เรื่องที่หนึ่ง ที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้าน เห็นพ้องต้องกันว่ารัฐสภาต้องจัดให้มีการ ประชุมเพื่อพิจารณาร่าง พระราชบัญญัติประชามติเสียก่อน เมื่อพิจารณาแล้วเสร็จค่อยเอาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้าสู่การพิจารณาเป็นวาระถัดไปต่อจากเรื่องประชามติ ประเด็นที่สอง นะครับ การเสนอยติเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญมีรายละเอียดดังนี้ สองจุดหนึ่ง นะครับเรื่องแรก ในเรื่องการแก้ไขรายมาตรา ในเรื่องที่มาของนายกรัฐมนตรีตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง พรรคร่วมฝ่ายค้านทุกพรรค เห็นพ้องต้องกันว่าจะยื่นญัตติ นี้พร้อมกันนะครับ สองจุดสอง นะครับ ในเรื่องการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยห้าสิบหก โดยให้มีการจัดตั้งสสรนั้น พรรคเพื่อไทย จะเป็นผู้นำเสนอ เนื่องจากว่า พรรคขอยืนยันในหลักการเดิมที่ได้นำเสนอเมื่อคราว การประชุมสมัยที่ผ่านมานะครับทั้งนี้พรรคเพื่อไทยเองไม่ปิดโอกาสนะครับพรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคใดจะมาร่วมยืนยัน ในการร่วมเสนอยติเราก็พร้อมนะครับ เรื่องที่ สองจุดสาม นะครับ ในส่วนการแก้ไขอีกสามประเด็น คือ เรื่องสิทธิร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องสิทธิเสรีภาพของประชาชน เรื่องการแก้ไขระบบการเลือกตั้ง เรื่องการยกเลิก ยุทธศาสตร์ชาติ อำนาจสมาชิกวุฒิสภาบางเรื่อง และเรื่องการนิรโทษคสช.นะครับ ทั้งสามเรื่องนั้นพรรคเพื่อไทยจะเป็นผู้นำเสนอยติโดย พรรคร่วมฝ่ายค้านพรรคใด จะร่วมเสนอรายชื่อก็ยินดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมดห้าญัตตินะครับที่จะนำเสนอในครั้งนี้ ประเด็นที่สามนะครับได้ตกลงกันแล้วว่าจะร่วมกันเสนอยติ ทั้งห้าญัตติต่อท่านประธานรัฐสภา ในวันพุธที่สิบหกมิถุนายน ทั้งนี้ในเรื่องของเวลาจะได้ทำการนัดหมายท่านประธานรัฐสภาต่อไปนะครับซึ่งจะทำการนัดหมายภายในวันนี้ นะครับซึ่งขณะนี้นั้น ในเรื่องของญัตติรายละเอียดต่างๆนั้นเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์หมดแล้วนะครับ ก็ขออนุญาตได้เรียน ต่อพี่น้องสื่อมวลชนถึงผลการประชุม พรรคร่วมฝ่ายค้านในวันนี้นะครับและได้มีมติในเรื่องดังกล่าวออกไปนะครับ ครับขอขอเชิญท่าน หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ แถลงเพิ่มเติมครับขอเชิญครับ
ครับขอบคุณท่านเลขาครับสวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่กำลังดูอยู่ทางบ้านนะครับก็ต่อเนื่องจากทางที่เลขาพรรคเพื่อไทยได้พูดมาแต่ว่าผมอยากจะถอยออกมาให้เป็นภาพใหญ่ว่าตอนนี้การเมืองไทยมันอยู่ที่ไหนถ้าเราคุยกันเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นตัวบอกสัมพันธภาพของอำนาจที่เกิดขึ้นอยู่ในสังคมถ้าเกิดมองย้อนกลับไปเนี่ยรัฐบาลชุดนี้ก็ดำเนินการมาด้วยการปล้นชิงอำนาจแล้วก็มาการสืบทอดอำนาจตอนนี้เนี่ยเขาต้องการที่จะลากยาวอำนาจเพราะฉะนั้นพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะมีส่วนร่วมหรือสังฆกรรมกับ การแก้รายมาตราของคุณไพบูลย์ที่จะเข้าสภาวันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับก็ต้องการที่จะ ว่ากันด้วยเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยเรื่องของพรบประชามติต้องขึ้นมาก่อนซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เห็นตรงกันกับทางทุกพรรคร่วมฝ่ายค้านแน่นอนว่า เรื่องของกฎหมายการเรียงลำดับความสำคัญของกฎหมายในการประชุมวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยพรบประชามติต้องมาก่อนการแก้รัฐธรรมนูญนะฮะ เรื่องที่สองก็คือ เป้าหมายแล้วก็โจทย์ในการแก้วิกฤตรัฐธรรมนูญครั้งนี้เนี่ยเราคิดว่าโจทย์ใหญ่อยู่ที่เรื่องของ สองร้อยห้าสิบ สวที่มีส่วนในการเลือกนายกรัฐมนตรีก็คือมาตรา สองเจ็ดสอง อันนี้ก็คือเป็นจุดร่วมที่พรรคก้าวไกล เสนอมาตั้งแต่ยังเป็นอดีตอนาคตใหม่แล้วก็ยังจะร่วมการเซ็นชื่อแล้วก็การ เข้าแก้เรื่องมาตรา สองเจ็ดสอง ร่วมกับพรรคร่วมฝ่ายค้านอื่นๆ ส่วน เรื่อง อื่นๆที่ที่เป็นร่าง ตามลงมาที่ทางพรรคเพื่อไทยได้เสนอเนี่ยเราก็คิดว่ามีส่วนที่จะสำคัญแต่สิ่งที่สำคัญแล้วก็ไม่อยากที่จะให้มันหลุดประเด็นไปก็คือเรื่องของ สองร้อยห้าสิบ สวที่เป็นต้นตอของปัญหาวิกฤตการเมืองไทยในตอนนี้พรรคก้าวไกลก็พร้อมที่จะเน้นที่มาตรา สองเจ็ดสอง ก่อนส่วนเรื่องที่เหลือเนี่ยก็เดี๋ยวต้องพิจารณากันต่อไปแต่ว่าไม่อยากที่จะสร้างให้เกิดความสับสนแล้วก็ไม่อยากที่จะร่วมเข้าสังฆกรรมในการแก้รายมาตรากับทาง ทางพรรคพลังประชารัฐนะตรงนี้ก็จะเป็นการขยายความจากจุดยืนที่ทางทางเลขาพรรคเพื่อไทยได้ ชี้แจงไปครับ
ขอขออนุญาตให้ท่านอาจารย์บรรณอได้นำเสนอ ในบางประเด็นเพิ่มเติมครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนท่าน ผู้นำฝ่ายค้าน หัวหน้าพรรคฝ่ายค้านและพี่น้องประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับ ในประเด็นแรกก็คงต้อง สนับสนุนในหลักการ ของระบบ รัฐสภานะครับ คือในการประชุมวันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ที่ท่านเลขาประเสริฐบอกว่าได้รับการประสานงาน จากเลขาของประธานรัฐสภาว่า จะนำเรื่อง การแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาพิจารณาก่อน โดย รัฐบาลจะขอมาเป็นวาระพิเศษ ซึ่งผมคิดว่า เป็นการไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง เพราะรัฐธรรมนูญทุกฉบับที่เสนอเข้ามาในคราวนี้ ไม่ได้มีฉบับของรัฐบาล แม้แต่ฉบับเดียว เป็นฉบับของพรรคการเมือง เท่านั้นเพราะฉะนั้นรัฐบาลจึงไม่มีหน้าที่ที่จะมาขอ ว่า ให้รัฐสภาพิจารณา เป็นกรณีพิเศษเอาเรื่องรัฐธรรมนูญเข้ามาก่อนโดยที่ข้าม เรื่องที่รัฐบาลเคยเสนอมา เป็นเรื่องเร่งด่วน และได้ผ่านกรรมาธิการอยู่ในวาระสองใกล้จะจบลงมติวาระสามแล้วคือเรื่อง พระราชบัญญัติ ประชามตินะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเกี่ยวพันกับเรื่องของการแก้ไข รัฐธรรมนูญอยู่ด้วยเพราะฉะนั้นจึงอยากขอร้อง ให้ประธานรัฐสภา ได้ทำ หน้าที่ ในเรื่องของการบรรจุระเบียบวาระซึ่งเป็นอำนาจของประธานสภา ไม่มีเหตุผลใดๆเลย ที่ รัฐสภาจะเอาเรื่องรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องของพรรคการเมืองเข้ามาพิจารณาก่อนประชามติซึ่งใกล้จะจบอยู่แล้วและเป็นเรื่องเร่งด่วนซึ่งจะต้องทำก่อน แล้วมันจะเรียงลำดับกันไป ซึ่งผมคิดว่าถ้ารัฐบาล ขอร้องรัฐบาลขอร้องรัฐสภา ให้บรรจุเรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็นกรณีพิเศษได้ก็เท่ากับว่า รัฐสภารัฐบาลนั้นมีอำนาจเหนือรัฐสภา การบรรจุและการประชุมเป็นอำนาจของรัฐสภาโดยเฉพาะ เว้นแต่ เรื่อง ที่สำคัญเร่งด่วน ซึ่งเป็นเรื่องของรัฐบาลเป็นมติครม.เช่น พระราชกำหนด ซึ่งถ้าไม่เอามาพิจารณาก่อน จะเกิดความเสียหายเพราะพระราชกำหนดนั้นมันมีผลใช้บังคับไปแล้วแต่รัฐธรรมนูญนั้นยังต้องทำ ถึงวาระหนึ่งสองและสาม ไม่ใช่เรื่องว่าจะต้องมา ขึ้นหน้ากฎหมายอื่น ไม่ได้เกิดความเสียหายต่อประเทศชาติอันนี้เรื่องที่หนึ่งซึ่งอยากจะให้ <coughs> ทางฝ่าย วิปได้ประสานกับ ประธานรัฐสภาให้ชัดเจนว่าระเบียบวาระออกมาควรจะเป็นรักษาเกียรติและศักดิ์ศรีของรัฐสภาเอาไว้ก่อน ในประการที่สองผมอยากจะเรียนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญคราวนี้ มันเป็นเรื่องการแก้ไข วิกฤตของประเทศด้วย เพราะฉะนั้น จึงอยากให้ประชาชน ได้ช่วยติดตามอย่างใกล้ชิด แล้วก็ผลักดัน ให้รัฐธรรมนูญที่จะแก้ไขนี้ แก้ไขวิกฤตของประเทศ ไม่ใช่แก้ไข เรื่องของพรรคการเมือง หรือแก้ไขเรื่องของรัฐบาล โดยเฉพาะ อย่างที่เป็นที่รับทราบอยู่แล้วนะครับว่ารัฐธรรมนูญฉบับสอง สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เราใช้ปัจจุบันนี้เจ็ดปีมาแล้วนั้น มันเกิดวิกฤต และความเสียหายต่อประเทศอย่างไร และเรารู้ว่า คนที่ ร่างรัฐธรรมนูญนี้ฉบับมา และคนที่ได้ประโยชน์อันนี้คือ ระบบของ ประยุทธ์เนี่ย ก็ยังอยากจะคงรัฐธรรมนูญนี้ใช้ให้นานที่สุดและมากที่สุด แต่ถ้าหากว่าประชาชนไม่สนใจปล่อยให้เรื่องของรัฐสภาอย่างเดียวผมเชื่อว่า ไม่สำเร็จ และจะแก้วิกฤตนี้จะยาวต่อไปกระทบกระเทือนถึงเศรษฐกิจและอะไรของประชาชนอีกเยอะ เพราะฉะนั้นจึงอยากจะฝากพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศว่า ถ้าอยากจะแก้ไขวิกฤตของประเทศ ท่านต้องช่วย กัน ในการที่จะดำเนินการ ให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แก้รัฐธรรมนูญให้มันเป็นประชาธิปไตยไม่ใช่สืบทอดอำนาจอย่างเป็นปัจจุบันนี้ ในส่วนตัวผมเชื่อว่า เสียงในสภาที่พรรคร่วมฝ่ายค้านจะขอแก้ไขในวันนี้ ไม่สามารถจะแก้ไขได้ครับ เพราะ ระบบรัฐธรรมนูญสองหกศูนย์นั้นมันสืบทอดอำนาจ ให้สวซึ่งแต่งตั้งโดยกสชสองร้อยห้าสิบ มาโหวตด้วยแล้วสำคัญก็คือได้กำหนดไว้ว่าถ้าสวแค่แปดสิบสี่คน ยับยั้งการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ แก้ไม่ได้ แล้วที่รัฐสภา ขอแก้ไขเดิมที่บอกว่าร่างโดยสรเพื่อจะไปแก้สองก็ถูกตีตกไปเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมอยากจะให้ประชาชนได้ติดตามว่าการแก้ไขฉบับนี้ทำยังไง ที่จะให้เป็นประโยชน์กับประชาชนสูงสุดครับ ขอบคุณครับ
ขอเชิญคุณหมอชลน่านนะ
ครับท่านผู้นำฝ่ายค้าน ท่านหัวหน้าพรรคร่วมฝ่ายค้านพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพครับผมมีประเด็นที่จะกราบเรียนยืนยัน ต่อมติของที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านในการที่จะนำร่างพระราชบัญญัติ ว่าด้วยกฎหมายประชามติเข้าพิจารณาก่อนในวาระที่สองให้ต่อเนื่องจนจบวาระที่สามนะครับ ในการประชุมของวิปสามฝ่ายหรือครั้งนี้อาจจะต้องมีสี่ฝ่ายนะครับ ซึ่งทางฝ่ายสภาเนี่ยได้ประสานมาน่าจะมีการประชุมในวันพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้นะครับเพื่อ กำหนดวาระประชุมนะครับว่า วันที่ยี่สิบสองเนี่ยที่จะมีการเปิดประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ยจะนำเรื่องใดเข้าพิจารณา ซึ่งเท่าที่สังเกตในขณะนี้นะครับมีเสียงบอกว่าจะเอาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมนะครับฉบับที่บรรจุในระเบียบวาระแล้วของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยเข้าพิจารณา ประเด็นนี้เนี่ย ทาง พรรคร่วมฝ่ายค้านมีมติชัดเจนนะครับว่า เราจะยืนยันให้พิจารณาร่าง พระราชบัญญัติว่าด้วย ว่าด้วยประชามติก่อนเพราะฉะนั้นก็จะเป็นมติ ของพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ผมในฐานะของตัวแทน นะครับกรรมการประสานงานสภาผู้แทนราษฎรที่มีโอกาสเข้าประชุมร่วมนี้ก็จะนำมตินี้ไปยืนยันในที่ประชุม อาจจะต้อง ให้ทางฝ่ายรัฐสภาได้เชิญจากผู้แทนจากคอรอมอนะครับเข้ามาร่วมประชุมด้วยเป็นสี่ฝ่าย สามฝ่ายนี้ มีฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านนะครับฝ่ายสมาชิกวุฒิสภาและคอรมอเพราะร่างประชามตินี้เป็นร่างของคอรมอนะครับที่บรรจุอยู่ในระเบียบวาระ เพราะฉะนั้นเราก็จะยืนยันนะครับว่าเราอยากให้พิจารณาตามนี้ ส่วนที่ที่ประชุมวิปสามฝ่ายหรือสี่ฝ่ายร่วมครม.จะมีมติอย่างไรเนี่ยก็ อยากให้พี่น้องสื่อมวลชนช่วยติดตามครับความจำเป็นจริงๆเนี่ยมันควรจะเป็น ร่างประชามติก่อนนะครับ
อ๋อเลขาก้าวไกล ท่านท่านเลขาก้าวไกลมีเพิ่มเติมไหมเชิญ
เออคือทางก้าวไกลอยากจะย้ำอย่างนี้นะครับว่า ทางเราเห็นว่า สิ่งที่ระบอบคสช.กำลัง ทำอยู่เนี่ย ผ่านการเสนอ แก้ไขรายมาตราที่คุณไพบูลย์เสนอนี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย แม้จะดูเสนออะไรหลายเรื่องเต็มไปหมดหัวใจจริงๆแล้วเป้าหมายมีแค่สองเรื่องนะครับ เรื่องแรก คือ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้นำไม่ให้มีการเปิดช่องนำไปสู่การยกเลิก รัฐธรรมนูญหกสิบแล้วให้ประชาชนมาจัดทำใหม่ทั้งฉบับ นะครับ ประการที่สอง ก็คือ การสร้างเงื่อนไขต่างๆเพื่อให้นายกรัฐมนตรีคนต่อไปยังเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่ง หัวใจสำคัญก็คือที่เขาพยายามเสนอแก้นะครับก็คือระบบการเลือกตั้ง ซึ่งคิดว่าวันนี้ตัวเองได้เปรียบด้วยอำนาจรัฐอำนาจอิทธิพลและอำนาจทุน นะครับ แล้วก็แก้บางมาตราที่ซ่อนหลบซ่อนอยู่ในหลายๆมาตราที่อาจจะดูดีนะครับก็คือการเปิดช่องให้สสฝ่ายรัฐบาลสามารถ เข้าไปเบียดบังงบประมาณแผ่นดินและแทรกแซงข้าราชการเพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองในอนาคตได้สะดวกขึ้น มันก็มีแค่นี้นะครับดังนั้น สิ่งที่เราจะเห็นนะครับเริ่มแล้ววันนี้ตั้งแต่พยายามที่จะ ทำให้วาระการประชุมร่วมของรัฐสภาซึ่งควรจะต้องประชุมพิจารณาสิ่งที่ค้างอยู่และก็สำคัญมากๆคือเรื่องกฎหมายประชามตินะครับแล้ว ให้ข้ามเรื่องนี้ออกไป แล้วก็กำหนดให้พิจารณาเฉพาะเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราขึ้นมาก่อนซึ่งไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นซึ่งพรรคก้าวไกลขอย้ำนะครับว่าการกำหนดวาระประชุมของที่ประชุมร่วมของรัฐสภานี้เป็นอำนาจเต็มของประธาน สภานะครับคือท่านชวนหลีกภัย เราไม่อยากเห็น นะครับว่า ท่านประธานรัฐสภาจะไปกำหนดวาระเพื่อตอบสนองความต้องการทางการเมืองของพรรคการเมืองฝ่ายรัฐบาลเพียงพรรคเดียว นี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นและอธิบายไม่ได้ นะครับ
เชิญหัวหน้าครับ
ท่านสื่อมวลชนมี ข้อซักถามอะไรไหมครับ
ไม่มี ไม่มียังไม่ทำ
ขอบคุณมากครับขออนุญาตปิดประชุมครับ
ชัดเจน เดี๋ยวเดี๋ยวหมอหมอก็ไปเจรจา
ไม่ได้ไม่ได้นะบอก
จริงๆรัฐธรรมนูญเนี่ยอยากให้ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะถ้าจะอภิปรายเนี่ย
ผ่านประชามติก็ต่อรัฐธรรมนูญก็ไม่เห็นเสียหายอะไร
ครับ จริงๆแล้ววันพิจารณารัฐธรรมนูญเนี่ยอยากเป็นยี่สิบสี่มิถุนายนนะมันจะ อาจจะมีอารมณ์การอภิปรายได้ดีขึ้นนะ
เขาไม่ เขาเข้าตรงหรอก เขาไม่อยาก